ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ 2568 กระผม นายอภินันท์พร้อมจิต ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านภูมิศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้การจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ สร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียน ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีกับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุน จัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศของผู้เรียนและงานประจำชั้น ดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ด้านที่ 3 มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมทางด้านเทคโนโลยีและทางวิชาชีพ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน เรื่องการปฏิบัติเครื่องดนตรีสากลของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้วิชาศิลปะ ผู้เรียนในระดับนี้ขาดทักษะพื้นฐานในการปฏิบัติเครื่องดนตรีสากล กระผมจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทายโดยการใช้เพลงที่มีความยากในระดับเริ่มต้นสำหรับการฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรี ออกแบบจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกผลการเรียนรู้ และนำผลการเรียนรู้มาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาในลำดับต่อไป ผลลัพธ์ นักเรียนสามารถปฏิบัติเครื่องดนตรีสากล และสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติเครื่องดนตรีสากล ไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ